หวายไปครับผมส่วนใหญ่จะเป็นหนูหวายครับพี่น้องส่วนตอนนี้ของอยู่ของกินมันหนูหวายหอยเดือบ่ว่าจะเป็นหอยเดือลูกตอมอันนั้นนางจักจั่นมันแมงแคงครับผมของเฮานี่ของอยู่ของกินครับผู้ใดเคยกินส่วนใหญ่หอยเดือหลายครับผมว่าจะเป็นเครื่องแกงก็มีไข่มดแดงเต็มไปเลย ยังสดๆเลยพี่น้องว่าจะเป็นเขียดอีโมเพิ่นเขียดอีโมถ้าเป็นตัวแมนยี่สิบห้าบาทครับผมแมงดานาบักกะบกขีกบแห้งที่เพิ่นเห็นบรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องสี่แยกพามาเบิ่งบรรยากาศของอยู่ของกินตลาดนัดไทยลาวเอาพี่น้องถ้ามักก็ชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้สี่แยกเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวันนี้บ่สิกระปูนาครับผมกระปูนาเพิ่นก็มียังมีหลายอยู่พี่น้องกระปูนาบรรยากาศยามสดๆเลยปลาเข็งปลาเข็งพี่น้องปลาเข็งกิโลละร้อยห้าสิบบาทปลาเข็งผมเป็นบรรยากาศมันคือคืนจะไซมาเนี่ยพี่น้องมันยังมีมาหลายอยู่ครับผมผมใส่กระปูแรงเต็มเลยกระปูแรงช่วงนี้กระปูแรงยังมีหลายอยู่ครับกระปูแรงกิโลละร้อยห้าสิบบาทกระปูแรงกระปูแรงนะครับกิโลละร้อยห้าสิบบาทว่าจะเป็นเผือกครับว่าจะเป็นปลาครับผมพี่น้องปลาขาวหรือปลาอย่างผมไปหูคอมเมนต์มาเลยครับเด้อว่าจะเป็นแมงจีซอนครับผมช่วงนั้น
เฮ็ดแห้งไว้กิน
แมงจีซอนปลาไม่ใช่นะหอยเรือพี่น้องว่าจะเป็นเขียดที่เพิ่นลวกมาแล้วก็มีแน่นอกน้ำมาเขียดกระปูแรงไข่มดแรงครับผมพี่น้องตลาดนัดธาตุพนมนี่ของอยู่ของกินก็แบบตามฤดูกาลแล้วจะเป็นอาหารแบบพี่น้องเพิ่นเอามาแต่ฝั่งนั้นจังซี่นะครับผมพี่น้องของอยู่ของกินเพิ่นก็หลายๆบ่กระปูแรงเพิ่นเลือกเอาเองก็ได้นะครับผมว่าจะเป็นบักหอยจูบนี่นะครับหอยจูบเห็ดบดเห็ดกระด้างบ่พี่น้องที่เพิ่นหั่นมาแล้วให้หมอเพิ่นหั่นมาแล้วพร้อมเอาไปเฮ็ดซุปนี่นะผู้ใดผู้ใดเคยกินนะครับผมพี่น้องส้มหมูครับส้มหมูนะน้ำผึ้งก็มีน้ำผึ้งก็มีครับผมว่าจะเป็นหมักพริกครับหมักพริกก็มีหมักพริกบังขลามเพิ่นแล้วแต่ไซส์ได้อพี่น้องห้าสิบขึ้นไปจนฮอดร้อยห้าสิบบาทครับของอยู่ของกินครับพี่น้องเอ้ยผมว่าจะเป็นข้าวจี่ปาเต้ของอีแม่เราข้าวต้มหมูสินะหน้าร้านเลยครับผมต้นเท่านี้ผมว่าก็ส้มหมูปลาก็มีพี่น้องส้มหมูปลาคนบังละหนึ่งร้อยบาทครับผมแล้วมันแล้วแต่ไซส์นะแล้วแต่ไซส์เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนี่จะเป็นรถเข็นของอยู่ของกินครับพี่น้องมาเสี่ยงโชคครับผมนี่ได้เบิ่งบรรยากาศในโซนศาลาพี่น้องในโซนศาลามันก็มีขายเด้ส่วนใหญ่จะเป็นปลาครับผมโซนท่านนี้พี่น้องคือคือเลยเป็นพวกปลาค่อปลาลุกนะครับตัวใหญ่ๆเลยครับผมปลาค่อมันปลาค่อปลาค่อก็มีปลาค่อหน้าตามธรรมชาติปลาค่อตัวมันง่ายเลยมันจะเป็นปลาค่อปลาลุกครับผมนี่ในโซนศาลามันสิมีแต่ดินผงเลยพี่น้องปลาค่อครับโอ้ผมกิโลละร้อยกว่าบาทเด้อพี่น้องเด้อ ปลาค่อ ปลาธรรมชาติมาแดงครับผม มันมันในโซนในโซนศาลาก็มีว่าจะเป็นผักกะแยงลักษณะมัน ก็สะออนครับพี่น้อง ปลาลดปลาหลาดครับผมโซนนั้น ปลาลดปลาหลาดปลาค่อมี บรรยากาศเนี่ยโซนศาลาพี่น้อง สาวน้อยมาขายของพี่น้อง ส่วนใหญ่จะเป็นผักผักหอมอยู่ในโซนศาลาเนี่ยผักหอมกระปูนาบ่ว่าจะเป็นหลอกผักเนี่ยนะกล้วยตำตำกล้วยครับผมโซนตัวนี้บรรยากาศเลย ว่าข้าวโพดหลายๆพี่น้องข้าวโพดขิงอยู่ในโซนศาลานี่ ว่าจะเป็นเป็นขิงกะหล่ำหมากถั่วครับผมผักหอมผักมีซีซอผักคะน้าเนี่ยนะบักบวบ เครื่องแกงของครัวในบ้านมีเบิดครับผม ตะไคร้ก็มัดบักใหญ่เลยตะไคร้เพิ่น บักเขือบักเขือตำส้มกิโลละยี่สิบบาทพี่น้อง บักเขือเพิ่นบ่จะเป็นปลาแดกนัวปลาแดกหอมครับผมโซนท่านี้ของอยู่ของกินเพิ่น หลอกผักห้ามไปใส่กับต้มต้มปลาก็แซ่บได้พี่น้องหลอกผักนี่นะเอาไปใส่กับต้มปลาบ่จะเอาไปแกง ไปออมหมักถั่วพอได้เคยกินไหมครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งบรรยากาศพี่น้องมักสะดี กิโลละสิบห้าบาทพี่น้องมักสะดี เพิ่นเพิ่นเป็นมักสะดี กะหล่ำพี่น้องกะหล่ำผักหอมนี่หลายเดิ บ่จะเป็นผักหอมกะหล่ำบักเกาลัดนี่พี่น้อง ของอยู่ของกินครับใบตองไผใดใบตองมาเอาเด้อ ใบตองเอาไปเฮ็ดห่อขนมก็ได้ เอาไปห่อขนมหรือว่าสิเป็นหอมบักถั่วดินเต็มเลยบักถั่วดินครับผมบักถั่วดินช่วงนี้กิโลละสามสิบบาท ตัวกิโลละสามสิบบาทครับผม หลายแห้งเด้ บักเกาลัดบักเกาลัดขนาด ยอดบักใหญ่ๆเลย อืม <laughs> ผู้สาวเนาะผู้สาว นี่หามาขายของครับผมกิโลละสี่สิบบาทครับพี่น้องบ่ว่าจะเป็น นั่นไม้กวาดหมักแตงครับผมโซนท่านี้ผมมาสายไปจังหน่อยนะครับ บ่ว่าจะเป็นบักพริกครับผมโซนท่านี้บรรยากาศสดๆเลยพี่น้องเอ้ยมาเลาะเลยพี่น้องมาเลาะนำกันตลาดนัดไทยลาวมีทุกวันจันทร์ตลาดนัดท่าพนมมีทุกวันจันทร์ครับผมบ่ว่าจะเป็นบักม่วง ผู้ใดอยากได้ก็ได้มีทุกวันจันทร์กับวันพฤหัสครับผม พี่น้องบักเกาลัดเพิ่น บักเกาลัดก็มีหลายเด้ บักเกาลัดเกาลัดเต็มเลยว่าจะเป็นข้าวจี่ปาเต้ครับผมพี่น้องอันนั้น ข้าวจี่ปาเต้เพิ่น สายมาเนี่ยคนแห้งหลายพี่น้องผมมาซื้อของอยู่ของกินน่ะนะ ข้าวเม่าพี่น้องยังมีเด้อช่วงนี้ยังดูข้าวเม่า น้ำอ้อยโบราณพี่น้อง น้ำอ้อยโบราณมันเป็นถุงถุงละยี่สิบบาทก็มีครับ เป็นน้ำอ้อยโบราณตัวนึงนะครับส้มพี่น้องเลือกอะไรได้แล้วแต่ไซส์พี่น้องเลยออกส้มเพิ่นว่าจะเป็นส้มเฮ็ดอ่อนสุดเครื่องแกงครับผมพี่น้องเครื่องแกงหมักบวบ ก็มีผักมีซีซอ ว่าจะเป็นแมลงทอดครับผม ตัวนั้นนี่พี่น้อง ว่าจะเป็นหนูนาของนาเรา หนูนา บ่ว่าจะเป็นหนูนา หนูหวายไปครับผม ส่วนใหญ่จะเป็นหนูหวายครับพี่น้อง ส่วนตัวนี้ของอยู่ของกิน หนูหวาย หอยเดือ บ่ว่าจะเป็นหอยเดือ ลูกตอม อันนั้นนางจักจั่น แมงแคงครับผม ของเฮานี่ของอยู่ของกินครับ ผู้ใดเคยกิน ส่วนใหญ่หอยเดือหลายครับ บ่ว่าจะเป็นเครื่องแกงก็มี ไข่มดแดงเต็มไปเลย นางจักจั่นมันก็เต็มเลย นางจักจั่นหลายแฮงพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นหนูนา เห็ดบดที่เพิ่นหั่นแล้วก็มีนะครับผม ส่วนนี้จะเป็นองุ่นครับพี่น้อง องุ่นกิโลละ องุ่นบานมันโลละห้าสิบบาท หมากส้มโลละยี่สิบบาทครับพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นปลาทู ปลาทูนึ่งเป็นแพ็คมาแล้วก็มี ตัวหนึ่งน่าสิเบิดแล้ว ของอยู่ของกินพี่น้องเอ้ย มา มา มาเลาะนำกันครับ บ่ว่าสิเป็นปลาตองครับผม โซนนั้นนี่ ปลาตอง ปลากด เห็ดฟาง เต็มเลย หมาก ปลาดุกนา บ่สิเป็นหมากกอกครับผม โซนทางนี้ บักเขือ มีแต่แมงตั๊กแตน ของอยู่ของกินหลายพี่น้อง มา สะออน ถือเงินได้หลายมาหลายๆ โลดครับผม มาซื้อแนวกินเพิ่น เป็นผักหอมแดง บักพริกครับผม โซนทางนี้ มัน บ่สิเป็นอันนั้น ข้าวสาคูก็มีพี่น้องเอ้ย ของอยู่ของกินเพิ่น บรรยากาศสับสนไปเลย ผักปังผู้ใดเคยกินพี่น้อง พี่น้อง สี่แยกพามารอตลาดนัดไทย-ลาวส่ำนี้ครับผม ถ้ามักก็ชอบก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ
แล้วสวยกับว่าเนี่ย